ขณะนี้กำลังได้เห็นการรวมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ต่อต้านรัฐบาลไปรวมตัวกันที่สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่นหลังจากที่ตำรวจควบคุมตัวแกนนำการชุมนุมสามคนไปนะคะก็คือรุ้งปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลพริชชิวารักษ์หรือเพนกวินและภานุพงษ์จาดนอกหรือไม้จาดนอกหลังจากที่ตำรวจได้อายัดตัวเพื่อไปเป็นการดำเนินคดีหมายจับที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่สน.ประชาชื่นขณะนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศสดๆกับคุณภัทราชวนชมรายงานสดทางโทรศัพท์ค่ะคุณภัทราคะ
ค่ะคุณณัฐฐาคะขณะนี้ก็มีมวลชนมาติดตามสถานการณ์ที่สน.ประชาชื่นนะคะหลังจากที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้ง นายพริชชิวารักษ์หรือว่าเพนกวินและนายพานุพงษ์จาดนอกหรือว่าไม้มาที่สน.ประชาชื่นเนื่องจากถูกอายัดตัวเพื่อดำเนินคดีตามหมายจับก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งนายนรเศรษฐ์นาหนองตูมทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะบอกว่ากระบวนการในขณะนี้ค่ะทางสน.ประชาชื่นเนี่ยได้รับแจ้งได้รับการประสานจากสภ.พระนครศรีอยุธยาสภ.อุบลราชธานีและสภ.นนทบุรีให้อายัดตัวทั้งสามคนเพื่อดำเนินคดีตามหมายจับค่ะแต่ทางทนายก็มองว่าก็มีประเด็นทางกฎหมายนะคะคือคดีเนี่ยแจ้งอายัด ไว้เนี่ยได้แจ้งข้อกล่าวหากับทั้งสามคนไว้ครบถ้วนแล้วค่ะและทั้งสามคนก็ได้ปฏิเสธไปแล้วนะคะดังนั้นตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หกสิบแปด หมายจับนี้ต้องสิ้นผลไปค่ะและจะจับผู้ต้องหาไม่ได้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีอำนาจที่จะควบคุมตัวบุคคลเหล่านี้ไปดำเนินคดีอีกนะคะทางทนายความก็ตั้งคำถามว่าการดำเนินการในลักษณะนี้มีเจตนาที่จะทำให้ผู้ต้องหาเกิดความเหนื่อยล้าหรือไม่ค่ะหากมีการจับกุมและควบคุมตัวไว้ทนายความก็จะไปร้องต่อศาลให้สั่งปล่อยตัวเพราะถือเป็นการควบคุมตัวโดยมิชอบแล้วก็จะคัดค้านการฝากขังต่อไปค่ะ สำหรับคดีนี้นะคะศาลอาญาก็ยกคำร้องขอฝากขังนายพริศนางสาวปนัสยานายพานุพงศ์และนายปฏิวัติสาหร่ายแย้มหรือว่าหมอลำแบงค์ในคดีการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์และสนามหลวงค่ะ หลังตำรวจได้ยื่นฝากขังครั้งที่สามนะคะศาลเห็นว่าไม่จำเป็นที่จะขังระหว่างสอบสวนอีกต่อไปก็ให้ยกคำร้อง
ค่ะ
จึงให้ปล่อยตัวทั้งสี่คนจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและทัณฑสถานหญิงในวันนี้ค่ะแต่ในช่วงก่อนเวลาสองทุ่มนะคะมีเพียงหมอลำแบงค์คนเดียวเท่านั้นค่ะที่ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะคุณณัฐฐาคะ
คุณภัทราจากที่ได้เห็นในรายงานมีภาพของไม้ภานุพงษ์จาดนอกซึ่งดูเหมือนจะหมดสติไปด้วยนะคะและขณะนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ไม้พานุพงศ์กาดนอกก็ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ เนื่องจากมีอาการเป็นลมหมดสตินะคะ ขณะนี้ค่ะ เพนกวินพริษฐ์นะคะ ก็ได้ใช้เครื่องขยายเสียงสื่อสารกับมวลชนค่ะ ถึงกระบวนการดำเนินคดีนะคะ โดยบอกว่า ทั้งสามหมายจับนะคะ ที่สภ.พระนครศรีอยุธยา สภ.อุบลราชธานี และสภ.นนทบุรีเนี่ยได้ดำเนินคดีไปแล้วค่ะ จึงมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ ขณะนี้มวลชนจำนวนหนึ่งก็มารอปักหลักรวมตัวกันเพื่อติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดค่ะคุณณัฐฐา
ค่ะแล้วทางรุ้งปนัสยาได้มีโอกาสสื่อสารกับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยไหมคะ
ทันทีที่รถตำรวจได้นำตัวรุ้งปนัสยามาถึงที่นี่นะคะ ก็ถูกควบคุมตัวเข้าไปในสน.ประชาชื่นค่ะ ตรงนี้ยังไม่ได้มีการออกมาสื่อสารหรือว่าพูดคุยกับมวลชนแล้วก็เพื่อนที่มาปักหลักรอค่ะ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่กำลังรวมตัวกันที่สน.ประชาชื่นได้ระบุไหมคะว่าคืนนี้จะตัดสินใจ ทำอะไรกันจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ
ตอนนี้นะคะทางมวลชนก็ยังจะรอติดตามสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็รอดูความชัดเจนค่ะว่าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็เริ่มมีมวลชนบางส่วนก็ยังทยอยเข้ามาที่ด้านหน้าสน.ประชาชื่นเนี่ยแหละค่ะ เพื่อเข้ามาติดตามสถานการณ์ค่ะ เช่นเดียวกับสื่อมวลชนจากหลายสำนักก็ยังคงปักหลักรอทำข่าวติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดค่ะ
เท่าที่คุณภัทราสังเกตเห็นทนายความของแกนนำทั้งสามยังอยู่ในบริเวณนั้นไหมคะยังคุยกับตำรวจอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทันทีที่ทั้งสามคนถูกนำตัวมาที่สน.ประชาชื่น ทนายความนะคะ คุณนรเศรษฐ์นาหนองตูม ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ก็ได้เดินทางมาด้วยค่ะ ตอนนี้ดำเนินการด้านกระบวนการอยู่ด้านในสน.ประชาชื่นค่ะ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณภัทราคะ คุณภัทราชวนชมรายงานสดๆทางโทรศัพท์นะคะสถานการณ์นาทีนี้ที่เกิดขึ้นบริเวณสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่นผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งไปปักหลักชุมนุมอยู่หลังจากที่แกนนำการชุมนุมทั้งสามคนถูกตำรวจอายัดตัวไว้นะคะ และ